สันติสุขนั้นยังไม่สิ้น หากทวินหา จะมาเอง
ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญของไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันลอยกระทงนอกจากจะเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมและประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นแล้ว ยังหลอมรวมสังคมพหุวัฒนธรรมไว้ได้อย่างลงตัว ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงออกถึงความรัก ความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันในสังคม ที่แม้จะเป็นงานประเพณีของชาวไทยพุทธ แต่ภายในงานกลับมีพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยมุสลิม ที่นำสินค้ามาวางจำหน่ายให้จับจ่ายซื้อหาอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย โดยมีเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครอง ช่วยเหลืออำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัย ตลอดจนการรักษามาตรการป้องกันโรคให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด-19 เพื่อสร้างความมั่นใจและความอุ่นใจให้กับประชาชน ได้ท่องเที่ยวงานลอยกระทงอย่างปลอดภัยและมีความสุข
ครับนอกเหนือจากที่ปัตตานีแห่งนี้นะครับ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้พี่น้องไทยพุทธนะครับ ในวัฒนธรรมการลอยกระทงก็ จัด กันในชุมชนไทยพุทธโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับมาจากพื้นที่อื่นเขามีความเชื่อมั่นในการ มาเยี่ยมชมกิจกรรม ลอยกระทงในวันนี้ เราก็อธิษฐานในกระทงว่าขอให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ สถานการณ์ต่างๆกลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติพี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็สันติสุข จะต้องเกิดขึ้นกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปครับ
บรรยากาศงานลอยกระทงปีนี้เป็นไปด้วยความสนุกสนานคึกคัก ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากออกมาท่องเที่ยวลอยกระทงตามแม่น้ำลำคลอง ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส มาร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงกันอย่างเนืองแน่น ด้วยความมุ่งหวังจากทุกภาคส่วนที่ได้ประสานความร่วมมือในการจัดงานขึ้น เพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยไว้มิให้สูญหายไปตามกาลเวลา อีกทั้งสร้างบรรยากาศอันดีให้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันแสดงถึงความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของพื้นที่ โดยประชาชนมีส่วนร่วมในการช่วยกันดูแลและพัฒนา
มากเลยนะคะลำดับต่อไปขอเชิญหมายเลข
การอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมการลอยกระทงเนี่ย
22 ค่ะ เด็กหญิงธ
สามารถที่จะดึงดูดให้ลูกหลานที่มาร่วมวันนี้เนี่ยได้เห็น
นพรนะคะ ยุ่นศิลปะเสรีน้องมิ้งค่ะ
การรักษา
น้องมิ้งนะคะอายุ 7 ขวบค่ะจากโรงเรียนมานะศึกษานะคะครูส่งนะคะ
ประเพณี วันลอยกระทงเนี่ย ได้ดีค่ะแล้วคือจากการสังเกตดูแล้วเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยที่มาวันนี้ก็รู้สึกว่า
จาก สหกรณ์การเกษตรเมืองยะลา สนุก
วันลอยกระทงปีนี้สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกฝ่ายได้ร่วมใจสร้างสีสัน และพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในพื้นที่ บรรยากาศเช่นนี้กำลังเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นแสงสว่างที่นำพาความสุขและสันติสุขกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า รายงาน